สวัสดีค่ะ วันนี้ปากซีดมาก นี่ยังไม่ได้ทาอะไรเลย วันนี้นะคะจะมารีวิวลิปของกาล่านะคะ เป็นที่มาของทำไมปากซีดยังไม่ทาปากอีกนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุด แต่ที่เฟนจะมารีวิวเป็นเบอร์ 02 นะคะ แอบแกะลองไปแล้วนะคะ ก็เลยจะมาทำรีวิว แท่งของเขานะคะจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ฝาคือมันเนียนมากเลยอะเนี่ย เนียนไปกับตัวแท่งเลย ไม่รู้ว่าฝาอยู่ตรงไหน แล้วก็ตรงก้นเขานะคะ จะเป็นแบบว่าเป็นแบบกด แล้วก็มาดึงออก เอ้ยมีสีบอกตรงนี้ด้วยอีกรอบหนึ่งตรงนี้ นี่ทุกคนสีของเขาสวยมาก สวยมากเบอร์ 02 คือแบบว่าเขาบอกว่าผู้ชายก็ทาได้ใช่ปะทาแล้วจะให้ปากที่แบบว่า ดูอิ่มดูเป็นธรรมชาติ ทาแล้วจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะชมพูไปเลยชมพูลูกคุณอะไรอย่างนี้ แล้วก็ปากจะไม่เป็นร่องนะคะ ก็ถ้ามันแบบว่า น่าจะทาไม่ได้แล้วแหละ ก็ให้กดนะคะ ตรงนี้ แต่ว่าอย่ากดออกมาเยอะนะคะ เพราะว่าเขากดกลับไปไม่ได้นะคะ ลองตื่นเต้น อุ๊ย ทุกคนฉ่ำมาก ฉ่ำมาก ทุกคนฉ่ำมาก สีสวยมาก แต่ว่าเนื้อเขาจะแบบว่าก็เหมือนบางรีวิวเขาบอกว่าเนื้อมันจะหนักๆใช่ปะใช่เนื้อมันหนักจริง แต่ว่า คือดีอะทุกคนมันแบบว่าเป็นลิปบาล์มคือมันดีอะมันวาวแบบ ยิ่งทาเยอะยิ่งฉ่ำไม่เคยทาลิปสีไหนรอดเท่าแบรนด์นี้เลย วันนี้ทำออกมาคือรอด ฉ่ำวาวมาก สำหรับคลิปนี้นะคะก็ จบแล้ว ตามจริงเขาทำออกมา หลายสีอยู่นะ แต่ว่าเฟนเอามาแค่สีเดียว ก็ซื้อ2แท่งแหละ แต่อีกแท่งหนึ่งซื้อให้พี่สาวด้วยนะคะ ก็เป็นเบอร์ 02 เหมือนกัน ของเฟนก็ 02 ชอบ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย อยากให้ทำคลิปรีวิวอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ